สวัสดีครับ ผมนายสรภินันฒ์ Supasang เลขรหัส หกหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง อยู่กลุ่ม สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเพลงดาวหางฮัลเลย์นะครับ ของวง Fellow Fellow Band นะครับ โดยนักร้องนำเพลงนี้ชื่อ นายปฏิทิติ เลิศอุดมธนา ชื่อเล่นชื่อข้าวนะครับ โดยประเภทเพลงนี้เป็นเพลงป๊อปนะครับ โดยเพลงนี้แก่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักที่คาดหวังจะยาวนานเหมือนดาวหางฮัลเลย์ ซึ่งมีระยะเวลาที่จะมาโคจรกันมากถึง เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งมันสื่อถึงความตั้งใจในความรักที่ยืนยาวและความพร้อมที่จะติดตามความรักนี้ตลอดไป โดยเสน่ห์ของดนตรีนะครับ ก็คือดนตรีของเพลงนี้อาจมีลักษณะเสียงที่อ่อนโยน และมีความรู้สึกของความหวาน รวมถึงมีเสียงดนตรีที่เสริมเพิ่มความอบอุ่น และความเป็นส่วนตัวในเนื้อหาของเพลง ส่วนของ เอ็ม วี นะครับ ช่วยบอกเรื่องราวผ่านสื่อของการแสดงและการสื่อสารความรักที่ยาวนาน โดยการใช้รายละเอียดต่างๆ เพื่อเล่าเรื่องราวของความรักและเวลานั้นๆที่ยาวนาน และมีการใช้สีและฉาก อาจช่วยสร้างบรรยากาศและความรู้สึกได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการนำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ